Where are you ชาลอตออสติน
เอาละครับขอเชิญนะครับทุกท่านให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ไปไหนอะ What is ชาลอตออสติน
ทีม Miss Grand Thailand และ Miss Grand International joins from this photo.
ไหนชาลอตออสตินอะ อ๋อนั่นไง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 เฮ้ยชาลอตออสตินไหน Where is ชาลอตออสติน ชาลอตออสตินอยู่ไหนเอาสื่อ ชาลอตออสตินอยู่ไหนนั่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 นชาลอตออสติน ใช่ปะวะ
และต่อไปนะครับคณะกรรมการรวมถึงสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายภาพลำดับต่อไปรวมถึงนะครับ น้องๆตัวแทนแต่ละจังหวัดและ ที พี ดี ด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญพี่คิมพี่กบด้านบนเวทีด้วยนะครับพี่คิมพี่กบอยู่ไหนเอ่ย เรียนเชิญสองท่านด้านบนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านร่วมถ่ายภาพครับพี่คิมและพี่กบนะครับ Provincial Director คนเก่งของเรา
สรุปไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เออ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะขอเชิญสปอนเซอร์นะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอขอขอบพระคุณทีม Miss Grand International และ Miss Grand Thailand ทุกคนนะครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
Thank you for all the girls from Miss Grand International team and Miss Grand Thailand team. Thank you very much.
อ๋อนี่ไงนี่ไง นั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นกระโปรงสีขาว อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน น้องอยู่ตรงนั้น นั่น
ทำไมเธอไม่ไปวะ
ขอบคุณมากครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขออนุญาต เดี๋ยวปอนขออนุญาตขอเวทีคืนก่อนนะครับปอนขอเวทีคืนก่อนนะมันยังไม่ได้ อนุญาตให้ใครขึ้นเวทีนะครับ นะครับปอนขอเวทีคืนก่อน Thank you very much for our Miss Grand International team.
ทุกคนคือบนเวทีอ่ะมันวุ่นวายว่าก็เลยหาไม่เจอ นั่นนั่นไปแล้ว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 อันนี้ไปจริง ไปรอข้างนอก ไปรอข้างหน้าไปรอข้างหน้านะ
อ่า Thank you very much for all the girls.
ไปรอข้าง หน้า
Thank you very much for all the girls. I
สวยจังเลยหนึ่งในร้อยปะ
อยู่ข้างในอยู่อยู่ข้างใน
ไปเอาพ่อให้หน่อย
เอาพ่อให้หน่อย
ไปเอาพ่อให้หน่อย
ขอเชิญ เดี๋ยวขอเชิญไลน์
ถือหน้ากล้องวุ้นอายอ่ะ อายคนอ่ะทำไงดีอ่ะ รักนะ
ฉันไม่ชอบพัดลมอันนี้
ลองดู
บายบาย
บายบาย เจอกันนะบายบายลูก เออบายบายเจอกันหนู น่ารัก น่ารักมากไปแล้ว น้องไปนอนบ้านเห็นว่า น่าจะแม่วิมารับแหละ